สวัสดีครับ ผมนายประกอบพอดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองชาก ประโยชน์บุปการีอุทิศ โรงเรียนบ้านหนองชากตั้งอยู่ที่ตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล1ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 343 คน มีคุณครู 21 คน โรงเรียนบ้านหนองชากของเราดำเนินการจัดกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน ซึ่งยึดหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 เรื่องการมีส่วนร่วม ซึ่งสหกรณ์ของเรานั้น การทำงานต้องร่วมกันคิด ร่วมกันทำร่วมกันวางแผน ร่วมกันภูมิใจ กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนบ้านหนองชากของเรา ใช้ชากโมเดลเป็นตัวขับเคลื่อนทำให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งกิจกรรมของเรานั้นแบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย กิจกรรมฝ่ายผลิต ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ กิจกรรมฝ่ายร้านค้า มีการขายอุปกรณ์การเรียน ขายเครื่องครัวให้กับโรงอาหาร กิจกรรมการออม เมื่อนักเรียนทำการขายเสร็จเรียบร้อย ก็นำเงินมาฝากที่โรงเรียน และฝ่ายสวัสดิการ โรงเรียนบ้านหนองชากของเราดำเนินการมาเกิดความภาคภูมิใจ ได้รับโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์โรงเรียนเมื่อปี 2562 และได้รับโรงเรียนพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของประเทศ และล่าสุดความภาคภูมิใจที่สุดของที่สุดก็คือ รางวัลโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์โรงเรียน Best of the Best ก็ต้องขอขอบคุณคณะครู นักเรียนชุมชนผู้ปกครองที่ร่วมด้วยช่วยกันให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ขอขอบคุณท่านอดุลคนมั่นสหกรณ์จังหวัดชลบุรี ขอขอบคุณท่านอรัญจันจีน ผู้อำนวยการฝ่ายจัดตั้งและส่งเสริมกิจการสหกรณ์จังหวัดชลบุรี ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการเต็มเสืออ่วม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต1ที่ให้กำลังใจและสนับสนุนเป็นอย่างดีขอบคุณมากครับ